สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูงานประกาศรางวัลภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแดนอังกฤษกับงาน British Academy Film Award ครั้งที่ 77 ครับ ก็ในการกวาดรางวัลในครั้งนี้นะโอเปนไฮเมอร์ก็ได้ไปถึง 7 รางวัลเลยทีเดียว รางวัลแรกที่พูดได้เลยว่ายังไงก็ต้องได้นะ ก็รางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมมันเอง ที่ทางด้านโอเปนไฮเมอร์เนี่ย ได้เอาชนะเรื่องที่เรียกได้ว่าน่าสนใจกันทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็น Anatomy of Fall อ้าวลืมอ่ะ Anatomy of a Fall หรือเขาบอกว่าเธอฆ่าโดยจัสติน ทรีเยครับ ที่จะเล่าเกี่ยวกับผู้หญิงหนึ่งคนนะครับที่ได้กลายมาเป็นผู้ต้องสงสัยในการฆาตกรรมสามีของตนเอง แล้วด้านมีลูกชายตาบอดของเธอเพียงคนเดียวนะที่เป็นพยานปากสำคัญในเหตุการณ์นี้ครับ เรื่องจะเป็นยังไงก็ไปหาดูนะครับทุกคนอย่าพลาดเลยทีเดียว อย่าพลาดเว้ยดูเถอะเนาะต่อมาเนี่ยเรื่องนี้บอกได้เลยว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินชื่อแน่นอน เพราะว่าเพิ่งจะเข้าโรงไปได้ไม่นานเนี่ย ก็นานสักนิดนึง แต่ว่าก็ไม่นานมากนะครับ กับเรื่อง Killers of the Flower Moon จากผู้กำกับชื่อดังอย่างมาร์ติน สกอร์เซซีที่เคยกำกับภาพยนตร์สุดตำนานมาแล้วอย่าง The Irishman และ The Wolf of Wall Street ในปี 2013 โดยในครั้งนี้นะครับได้นักแสดงระดับตัวพ่ออย่าง Leonardo DiCaprio มานำแสดงครับ โอเคเรามาถึงเรื่องสุดท้ายแล้วนะที่ได้เข้าชิงการประกวดรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะครับ เรื่องสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่อง Poor Things นะครับโห poor เต็มหน้าเลยน้องโทษพี่ไปกันต่อครับทุกคนครับจากยอร์กอส ลานติมอสครับไม่รู้อ่านชื่อถูกไหมแต่ว่าเรื่องนี้ได้นักแสดงนำสุดโหดนะครับอย่างเอมมาสโตนนะมานำแสดงเรื่องนี้ด้วยนะครับแบบนี้ต้องไปหาดูกันให้ไวนะครับเพราะว่าเรื่องนี้กำลังจะเข้าฉายในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้แล้วใครอยากจะไปดูก็อย่าลืมบัตรประชาชนนะเพราะว่าเรื่องนี้ติดเรท 20 บวกกันไปเลยคุณภาพเนี่ยระดับ IMDb 8.4 กันเลยทีเดียวแล้วก็มีเว็บเมื่อเกิดหน้าระดับ 92% นะครับก็ใครไม่ดูก็บอกเลยโคตรพลาดขาดโพดเฮ้ขาดโพดเฮ้ขาดพลาดเฮ้อ่ะหลังจากที่เราหลงประเด็นกันไปไกลแล้วตอนนี้เราจะกลับมาที่โอเพนไฮเมอร์ต่อกันดีกว่าครับก็คือรางวัลต่อไปที่เราจะพูดถึงนี่ก็คือรางวัลเป็นรางวัลส่วนตัวของพวกนักแสดงโอเพนไฮเมอร์นะก็รางวัลที่ได้เนี่ยก็จะมี leading actor นะครับหรือนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมนะก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจาก <gasps> ณเดชน์นั่นเองครับไม่ใช่เราเล่นอันนี้มุกของจริงนะ ณเดชน์นั่นเองเราเล่นมุกซ้ำด้วยโอเคเอาของจริงแล้วนะก็คือคิลเลียนเมอร์ฟี่นั่นเองครับที่รับบทเป็นเจโรเบิร์ตออปเพนไฮเมอร์นะครับก็คือคนที่สมรางวัลแล้วจริงๆหน้าหล่อจมูกคมโอ้โหเท่แม่งหมดทุกอย่างก็คือดีไปหมดทุกอย่างครับผมมองแล้วจริงๆหล่อด้วย let's go ต่อมานะครับกับรางวัลนักแสดงสมทบยอดเยี่ยมนะอย่างโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์นั่นเองซึ่งครั้งนี้แสดงเป็นลูอิส สตรานะครับอันนี้ก็เล่นดีมากๆนะครับกอไก่60 ล้านตัวนะครับแล้วก็ขาดไปไม่ได้นะครับกับรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมก็คือตามนั้นแหละป๋าแกจะพลาดได้ไงวะนั่นก็คือคริสโตเฟอร์โนแลนนะครับอันนี้ไม่เล่นมุกอันนี้เล่นมุกอันนี้ของจริงก็คือเขาได้รับรางวัล British Academy Film Award เนี่ยเป็นครั้งแรกของเขาด้วยนะทุกคนปรบมือ โอเค ก็จบการไปแล้วกับงานประกาศรางวัล British Academy Film Award ทางนี้ยังมีอีกหลายรายการใหญ่ๆเลยนะ ที่ผมยังไม่เล่าถึงนะ แต่ว่าก็จะมีแอนิเมชันยอดเยี่ยมนะครับ อย่าง The Boys and the Heron นะ ที่ได้รับรางวัลไป หรือจะเป็นการตัดต่อยอดเยี่ยมอย่าง Oppenheimer นะ ที่ได้รางวัลไปเหมือนกันนะในอันนี้นะ ก็สำหรับใครที่ชอบดูหนังดูการ์ตูนเราก็พวกเดียวกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มันดังๆด้วยนะ เราจะได้มาเจอกันอีกในคลิปหน้านะครับ วันนี้ลูไปกูสกิปดีพีฟูดูดูสลับดูจุกรูนะครับแล้วเจอกันเว้ย